อายจะอามาซอยปีแน่ กูนี่ปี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 เจ็บหลายกูนี่ปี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 เกือบตายเบาอีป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 ีแน่อายที่ขาดใจตายย้อนว่ากูนี่ปี กูนี่ปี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 เจ็บหลายกูนี่ปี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 เกือบตายมาเอาอีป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 ีแน่อายที่ขาดใจตายย้อนว่ากูนี่ปี
แค่รู้สึกว่าหนูอยากเห็น ศิลปินที่หนูรักนะมีความสุข สุขภาพแข็งแรง หนูไม่ได้อยากหนูไม่เคยรู้สึกว่าแบบเขาจะต้องเห็นหนูนะ เพราะหนูแค่รู้สึกว่าแค่หนูเห็นเขาก็พอแล้ว
ก็เพราะเธอทำให้ฉันได้เจอกับความรัก เธอทำให้รักหาฉันจนเจอ
บอกก็จะกินได้ไหลสดหน่อยไหมล่ะสวัสดีพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้กับอีหลาแล้วก็ทีมงานเสียงวิหคเธียเตอร์ในค่ำคืนนี้ค่ะ
บอกเบาๆในใจล่ะว่าบ่ทันจ้า
ขอบ
อีหล่าก็ลองเพลงมวนถึงมานี่
ไม่เลยจ้า
ยอมมากบักคักเลยได้เพลงนี้
ขอบคุณค่ะ พูดข้างนอกไปไหน
ว่ายกมาเดี๋ยวพ่อใส่ให้
ไอ้ดอกไม้ไม่รู้
โอ้ยฮอนเด้อ
นั่นพ่อว่าเราตัวกลมดูไร ดอกไม้เฮีย
ไม่ได้ตาแดดก้อนเนาะไม่ได้ไม่ได้ลงมา
โอ้
เอาแต่นะ